เยอรมนีกลับตัวกลับใจ ยกเลิกกฎระเบียบโควิดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ไม่มีข้อแม้ใดๆ เรียกว่ากลับตัวกลับใจจริงๆ เพราะว่า ไม่กี่วันที่แล้วเองนะ ต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละออฟก็เพิ่งพูดข่าวไป ว่าเยอรมนีก็โอเคขึ้นอีกนิดนึง นิดนึงยังไงไม่รู้ <laughs> โชว์ก็ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนนั่นแหละ ถ้าเกิดใครที่หมายถึงว่าตอนต้นเดือนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว ก็คือตอนนั้นยังต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนแถมยังต้องมีให้หมดอายุด้วย ถ้าเกิดใครฉีดแค่2เข็มถ้าฉีด3เข็มเท่านั้นถึงจะไม่มีหมดอายุ ส่วนคนไม่ฉีดวัคซีนก็ ต้องเข้าจะเข้าได้ก็คือต้องมีเหตุจำเป็น ตอนนี้เลิกหมด ทุกอย่างใบฉีดวัคซีนก็ไม่ต้อง ไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ ไม่ต้องมีการตรวจโควิดใดๆก่อนเข้าด้วย ก็เรียกได้ว่า ประเทศยักษ์ใหญ่อีกประเทศหนึ่งที่ยอมเลิกทุกอย่าง ฉะนั้นตอนนี้ประเทศที่ยังขี้กังวลโควิดอยู่เนี่ยมีพื้นที่ให้ยืนเหลือน้อยเต็มที ซึ่งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ในยุโรป ประเทศที่ยังขี้กังวลโควิด คือหมายถึงว่าไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ แค่ว่ายังคงมีมาตรการในการเดินทางเข้าเนี่ย อย่างเช่นฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สเปน โปรตุเกส อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะยังไม่ยอมเลิก ฉะนั้นก็จะมีที่ยืนเหลือน้อยลงทุกที ก็คือในข่าวนี้เขาก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ก็เยอรมนีบอกว่าจะผ่อนคลายกฎระเบียบเกี่ยวกับโควิด ซึ่งจริงๆก็ตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วก็พูดว่าจะยกเลิกอะไรต่างๆ แต่ พอ ถึงต้นใกล้เวลาต้นเดือนมิถุนาปุ๊บกลับกลายเป็นว่ายังคงมีการต้องโชว์ใบฉีดวัคซีน ซึ่งก็สร้างความสับสนมาก ไหนบอกว่าจะเลิกแล้วก็พอหลัง10มิถุนาปุ๊บกลับลำกลายเป็นเลิกหมดทุกอย่าง ก็คือกลายเป็นว่าเข้าเยอรมนีตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มี confirm อันนี้ จากสถานทูตไทยที่เบอร์ลินเยอรมนีนะครับ ตั้งแต่เสาร์ที่ 11 มิถุนายนเดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอ มาตรการเข้าประเทศเยอรมนีที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ได้ถูกยกเลิกชั่วคราว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอนุญาตเข้าเยอรมนีได้ทุกวัตถุประสงค์ ทั้งไปท่องเที่ยวและเยี่ยมเยือน ได้หมดก็คือมาตรการทุกอย่างยกเลิกชั่วคราว แล้วก็ confirm ที่2นะครับ เว็บไซต์ reopen.europa.eu นะครับ แล้วเราก็เลือกที่เนี่ยเลือกที่เยอรมนีนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากนอกยุโรปนะ ก็คลิกที่รูปลูกโลกนี่ ตรงนี้เหลือแค่สั้นๆเอง ก็คือเงื่อนไขกฎระเบียบในการเข้าสู่เยอรมนีได้ถูกยกออกไป นักเดินทางไม่ต้องโชว์ทั้งผล ทั้งใบฉีดวัคซีน ฟื้นตัวจากโควิด หรือผลตรวจโควิดที่เป็นลบอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ายัง อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนไทยนะ เฉพาะคนที่มาจากจีน นะ ยกเว้นชาวเยอรมันที่มาจากจีนก็จะต้องมีเหตุผลความจำเป็นในการเข้านะครับก็ยังแอบกีดกันจีนนิดนึงอาจจะมีปัญหาอะไรกันอยู่ ครับกลับมาที่ข่าวหลักก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้คือ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็พูดเหมือนจะเลิกพอต้นเดือนปุ๊บอ้าวทำไมยังมีต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนอยู่ แล้วพอ11มิถุนาเป็นต้นมาปุ๊บเลิกหมดนี่ไงตามหัวข้อนะครับก็คือ ยกเลิก เงื่อนไขในการเข้าทุกอย่างในขณะที่ ก่อนหน้านี้มีความสับสนอยู่ก็สับสนไงบอกว่าจะเลิกแล้วกลับยังมีกฎระเบียบซึ่งตอนนี้ก็กลับลำแล้วคือเลิกหมด นี่ไงครับอันนี้คือเราย้อนหลังนะอย่างที่บอกนะตอนนี้เลิกหมดแล้วนะ ย้ำนะว่าเลิกหมดแล้วไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนไม่ต้องโชว์ใบตรวจโควิดทั้งฉีดและไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่เนี่ยเขาได้ประกาศตอน26พฤษภาว่ากฎระเบียบโควิดทุกอย่างจะถูกเอาไปตั้งแต่1มิถุนา ก็คือหมายความว่าเยอรมนีจะเข้าร่วมประเทศในยุโรปที่ ไม่มีกฎระเบียบใดๆ หมายถึงว่าถ้าทำนะ ในตอนนั้นปรากฏว่าทางการของเยอรมนีตัดสินใจ จะยังมีเงื่อนไขบางอย่างอยู่ ยังคงเคร่งครัดอยู่ทั้งที่ประกาศออกมาแล้วแท้ๆในช่วงเวลานั้นย้ำว่านี่คือของเก่า ก็คือ10วันแรกของเดือนมิถุนายน ก็อนุญาตให้เฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเข้าได้ในเงื่อนไขของการท่องเที่ยว กลับลำไง ก็โควิดนี่ก็แสดงเห็นถึงความโลเลของรัฐบาลของหลายๆประเทศเลยเหมือนกัน เพราะว่าของไทยเองก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะยกเลิก Test and Go ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เหมือนทำท่าเหมือนกับว่าจะไม่ยอมเลิกใช่ไหมอยู่ดีๆก็กลับลำยกเลิกกันทันหัน ทั้งที่แต่ของเรานี่มันเพิ่งจะผ่านหน้าท่องเที่ยวไปแล้วจึงจะยกเลิกแต่อันนี้คือเขาเข้าสู่หน้าท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวแล้วฉะนั้นอาจจะมีเหตุผลในการลังเลมากกว่าเราอยู่นิดนึงของเรานี่มันไม่ต้องลังเล ของเรานี่ตอนหน้าท่องเที่ยวนี่กลัวสารพัด ไม่ยอมเอา Test and Go ออกไม่ยอมยกเลิกให้เปิดให้มันกว้างแต่ตอนนี้เขาเข้าเพิ่งจะต้นหน้าท่องเที่ยวเลยฉะนั้นเขาอาจจะลำบากใจนิดนึงเอาไงดีเอาไงดีจะเปิดเอารายได้หรือว่าจะยังคงเข้มงวดไม่เข้าเรื่องต่อไปปรากฏว่าตัดสินใจถูกต้องแต่วงเล็บ10วันแรกคือ 1-10 มิถุนายนนั้นสร้างความสับสนไหนว่าจะเลิกก็กลายเป็นยังคงให้เฉพาะคนฉีดวัคซีนเข้านะครับตอนนี้เปลี่ยนใจ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ทุกคนชาวต่างชาติทุกคนที่มาจากนอกยุโรปนั้นได้รับอนุญาตให้เข้าสู่เยอรมนี โดยไม่เกี่ยวกับว่าเขาได้ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีด ก็คือทั้งฉีดและไม่ฉีดเข้าได้ไม่ต้องตรวจไม่ต้องโชว์หลักฐานใดๆ แต่ถึงกระนั้นนะครับในนี้เขาบอกว่าถึงจะมีข่าวดีแบบนั้นแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยัง อาจจะมาพร้อมกับความยังคงไม่มั่นใจนิดนึงเพราะว่าทางการเยอรมนีเนี่ยก็พร้อมที่จะเปลี่ยน กฎระเบียบได้ในทุกวินาทีเอ๊ะไม่ต่างจากประเทศอะไรเลยนี่ ก็ตั้งแต่ออฟติดตามมาตั้งแต่โควิดมาเลยเนี่ย จะ เห็นได้ชัดว่าเยอรมนีเขาค่อนข้าง จะขี้กังวลโควิด วงเล็บ หลังจากมีวัคซีน ก่อนมีวัคซีนเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่เปิด แต่ก่อนจะเปิดนี่ก็สร้างความงุนงงอยู่พอสมควรในปี 20 สำหรับคนที่ขอวีซ่าซึ่งแน่นอนคนขอท่องเที่ยวไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าคนขอเยี่ยมเยือนตอนนั้นก็ยังสับสนวุ่นวายเด้งไปเด้งมากว่าจะเปิดโดยที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆก็ ประเทศอื่นเขาเปิดกันไปตั้งแต่กรกฎาคม 20 ในตอนนั้นกว่าเยอรมนีพี่มันนีของเรา จะเปิดแบบไม่สับสนก็คือสิงหาไปแล้ว อันนี้พอแต่หลังจากนั้นก็ราบรื่นจนกระทั่งพอมีวัคซีนเขาเริ่มกลับมาจิตตกอีกรอบนึงเพราะว่า คนเยอรมันยอมฉีดวัคซีนน้อยในช่วงแรกๆแล้วก็ยังคงมีกฎระเบียบอะไร ในประเทศอยู่วุ่นวาย ถึงแม้ว่าหลายประเทศเขาจะยกเลิกประมาณ20ประเทศได้ยกเลิกทุกอย่างไปแล้วแต่เยอรมนีเองก็ยังมีกฎให้เฉพาะคนฉีดวัคซีนเข้า ก็สังเกตเห็นว่าความโลเลนั้นทำให้ตัดสินใจได้ช้ากว่าประเทศอื่น ในหัวข้อนี้บอกว่าเส้นทางที่สับสน ของเยอรมนีในการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถือว่าเปิดเต็มที่ไงเพราะว่ายังให้เฉพาะคนฉีดวัคซีนเท่านั้นที่เข้านะในขณะที่ประเทศอื่นถึงแม้ว่าเขาจะยังให้ โชว์ใบฉีดวัคซีนอยู่เขาก็มีทางเลือกใครไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดเท่านั้นก็ให้เข้าแต่นี่คือถ้าไม่ฉีดวัคซีนหมายถึงก่อนหน้านี้ก็ต้องมีเหตุความจำเป็นเช่นเยี่ยมแฟนเท่านั้นถึงจะให้เข้าอย่างเงี้ย คนท่องเที่ยวเข้าไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็ต้องบอกจริงๆว่าตอนแรกก็ไม่ทันได้ดูว่าเยอรมนีเขาเปลี่ยนใจเพราะว่าเพิ่งจะพูดข่าวไป ไม่กี่วันก่อนหน้านั้นเองไม่คิดว่าเขาจะกลับลำกระทันหันปรากฏว่าบังเอิญมีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่มาให้ออฟช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไทยแล้วก็เขาก็มาจากเนเธอร์แลนด์มาขึ้นเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมนีแล้วเขาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ตอนแรกก็งงเอ๊ะแล้วเข้ามาเยอรมนีได้ไงวะ สงสัยเป็นคนยุโรปด้วยกันมั้ง แต่ว่า แม้แต่คนยุโรปด้วยกันเองไม่ได้ฉีดวัคซีนก็น่าจะมี ข้อยุ่งยากอยู่แล้วก็ดูไปดูมาอ๋อมาเจอข่าวนี้นะครับ บังเอิญเขาเข้ามาหลัง10 มิถุนายนไงก็เลยมาไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่มาจากเนเธอร์แลนด์ก็มาขึ้นเครื่องที่เยอรมนีได้ ก็คือมาน่าจะมาทางบกคือแล้วก็มาขึ้นเครื่องที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ก็คือตามข่าวนี้ตั้งแต่ 11 มิถุนายนเป็นต้นไป ก็คือการเดินทางของเยอรมนีทุกอย่างกฎระเบียบทุกอย่างได้ถูกยกเลิกออกไปโดยทางการแล้วหลังจากที่สร้างความสับสน delay มา10 วัน ก็คือเขาเคยเซตว่าจะยกเลิกในวันที่1มิถุนาแต่ก็ delay มาไงกลายเป็นยกเลิกทั้งหมดในวันที่11มิถุนาแทน และเหมือนกับว่ายังมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้เพราะเราก็พูดถึงแต่เรื่องของการเข้าประเทศใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าทางประเทศเนี่ยในช่วง10วันแห่งความสับสนเนี่ยยังเพิ่มกฎระเบียบในประเทศให้มันเข้มงวดมากขึ้นอีก เลยทำให้ยิ่งงงเข้าไปใหญ่สำหรับคนที่ในประเทศนะครับ โอ้ใช่ใช่เราไม่ทันได้คิดเลยเพราะว่าในเดือนก่อนเนี่ยการเข้าสู่เยอรมนีเนี่ยเขายังมีเงื่อนไขว่า อ๋อมีหน้าเราก็ไม่ทันได้บอกนะว่าคนคือออฟมีพูดไปแต่ว่า ไม่ทันคิดว่าช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยเขาจะเอาอันนี้ออก ก็คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ถ้าเป็นเดือนก่อนเนี่ยยังคงเข้าได้ถ้ามีเหตุจำเป็นแล้วก็ต้องมีการตรวจโควิดก่อนเข้าปรากฏว่าช่วง10วันแรกเนี่ย 1-10 มิถุนาเขาเอาอันนี้ออกไปก็หมายความว่าต่อให้ คือมีเหตุความจำเป็น คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็จะไม่ให้เข้า นี่คือความเข้มงวดมากขึ้นของเขาในช่วง 10 วันแรกนะครับของความสับสนก่อนที่จะเอาเรื่องพวกนี้ออกไปแล้ว ก็คือในช่วง 1-10 มิถุนาคนที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นถึงจะให้เข้าสู่เยอรมนีได้ แล้วทีนี้สิ่งที่สงสัยถัดมาเนี่ยก็คือเยอรมนีเขาเคยกำหนดวันหมดอายุของวัคซีน ปกติแล้ว EU เนี่ยเคยตั้งไว้ตั้งนานแล้วว่าวัคซีน โดสที่2สำหรับคนที่ฉีดแค่2เข็มเนี่ยจะ รับจากเข็มที่2จะมีอายุแค่270วันแต่เยอรมนีเขามาตั้งของเขาเองในก่อนหน้านี้ว่าต่อให้ ไอ้เข็มที่2เนี่ยจะฉีดมาวันไหนก็ตามจะต้องหมดอายุภายใน30กันยา เราก็เลยยังเคยแซวไปว่าอ้าวถ้าเกิดฉีด1สิงหาล่ะ30กันยาก็หมดเลย30กันยาก็หมดอายุแล้วเหรอเพิ่งจะฉีดมาแค่2เดือน แล้วทีนี้ถ้าในเมื่อยกเลิกทุกอย่างแล้วเนี่ยเรื่องวัคซีนอะไรหมดอายุอะไรพวกนี้มันก็ไร้ความหมายไปแล้วนะ จะต้องบังคับฉีด booster อะไรหรือเปล่านี้ก็ไร้ความหมายไปแล้วนะ นั่นก็หมายความว่าจากย่อหน้านี้เลยนะครับถ้าไอ้เรื่องว่าไอ้วัคซีนเข็ม2เนี่ยจะมีหมดอายุหลัง30 กันยายนอะไรงี่เง่าอะไรพวกนั้นเนี่ยก็คือ ก็ต้องยกเลิกไปด้วยก็ในเมื่อคุณไม่มี กฎระเบียบในการเข้าใดๆไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ไม่ต้องตรวจก่อนเข้าด้วยบลาบลา งั้นพวกนี้ก็ยกเลิกไปด้วยแสดงว่าไอ้การที่แบบต้องมาหมดอายุใบฉีดวัคซีนต้องมากำหนดนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับ <laughs> พวกคนออกกฎทั้งสิ้นซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวสัมพันธ์กับความเป็นจริงเลยฉะนั้นบทจะยกเลิกก็สามารถยกเลิกได้ง่ายๆการที่ก่อนหน้านี้ต้องกำหนดไอ้วันหมดอายุวัคซีน จะต้องกำหนดให้ ต้องถ้าฉีด booster แล้วเท่านั้นถึงจะไม่มีวันหมดอายุของวัคซีนหรืออะไรอย่างเงี้ย บทจะเลิกก็เลิกได้ง่ายๆแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับคนกำหนดกฎทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงเรื่องของการป้องกันโควิดใดๆแต่ว่าเว็บนี้เขาก็ยังคงระแวงอยู่นะครับเพราะว่าข้อความบนเว็บไซต์ของ ทางการของเยอรมนีเนี่ยเขาบอกว่าอันที่บอกว่ายกเลิกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการยกเลิกแบบชั่วคราวคำนี้ที่แปลว่าชั่วคราวฉะนั้นคือเขายังคงรอบคอบไม่เข้าเรื่องอยู่ <laughs> เพราะว่าในความคิดของอ๊อฟเนี่ย คือถ้าชั่วบอกว่ายกเลิกชั่วคราวแต่เขาก็ไม่ได้กำหนดวันมาว่าจะยกเลิกกฎทั้งหมดเนี่ยจนถึงเมื่อไหร่ ก็คือเป็นการเผื่อไว้ก่อนเท่านั้นเองว่าถ้ามันมีปัญหานะฉันสามารถชักกฎระเบียบ ที่เข้มงวดไม่เข้าเรื่องเหมือนเดิมกลับขึ้นมาได้ ถามว่าถ้าเปิดแบบว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆไปหลายเดือนแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็ไม่ควรจะต้องมาเอากฎระเบียบอะไรกลับมาอีกล่ะใช่ไหม หรือถึงคุณจะไม่เคยพูดมาก่อนว่า มันจะยกเลิกชั่วคราวคือคุณพูดว่ายกเลิกก็คือยกเลิกอะไรเงี้ยแต่มีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถตั้งใหม่ได้ คือไม่จำเป็นต้องมาบอกเพราะว่าประเทศอื่นที่เขายกเลิกก่อนนั้นนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่านี่คือการยกเลิกชั่วคราวนะหรืออะไรอย่างนี้มันทำให้ คนเขาสับสนแล้วเขาก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าบอกเลิกปุ๊บ เลิกกฎระเบียบปุ๊บก็จะมาได้เลยก็ต้องวางแผนล่วงหน้าแล้วเขาก็จะลังเลแล้วสมมุติใครเกิดจะมาตุลาขึ้นมาเอ๊ะอีกตั้งหลายเดือนแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมเนี่ยก็ต้องเกิดความระแวงฉะนั้นคำพูดพวกนี้คือการรอบคอบไม่เข้าเรื่อง แล้วก็ตอนท้ายนี้คือถึงเยอรมนีจะกลับมาเปิดเต็มตัว นั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถ ประมาทความจิตตกของเยอรมนีได้ คือไม่ควรประมาทความจิตตกของเยอรมนี เพราะว่าเขาไม่ถ้าประเทศที่เขาเลิกหมดก็คือ ไม่ได้มีการกีดกัน ประเทศใดๆไม่ได้มีบอกว่าต้องกำหนดอย่างตรงเนี้ยที่พูดตอนแรกชัดเจนแล้วว่ากีดกันจีน แล้วก็ตอนนี้ยังเพิ่มเติมก็คือยังคงแบน คนที่มาจากประเทศที่เขาถือว่าเป็น variant of concern ประเทศที่มีโควิดกลายพันธุ์ซึ่งเขาก็จะมีระบุไว้ซึ่งไม่มีไทยแลนด์หรอกแต่ว่าแค่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยก็พร้อมจะ แบนประเทศที่เขาระแวงได้เสมอ คือการเขาเรียกว่าเลิกทุกอย่างของเยอรมนีเนี่ยไม่เหมือนกับบางประเทศอย่างเช่นเม็กซิโกซึ่งอันนั้นเขาเลิกมาตั้งนานแล้วแล้วก็ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าประเทศที่ยังคงเข้มงวดไม่เข้าเรื่องเหล่านี้ทำไมจึงไม่ดูประเทศที่เขา แบบว่าเปิดหมดทุกอย่างว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เปิดมาตั้งนานแล้วด้วยเปิดมาทุกอย่างมาตั้งนานแล้วด้วยก็ไม่ได้เสียชีวิตกันทั้งประเทศซะเมื่อไหร่ ใช่ไหมฉะนั้นก็คือ เขาก็ยังคงเขาเปิดหมดอ่ะดีแล้วแต่ว่าเปิดหมดแบบที่ยังคงทิ้งความระแวงเอาไว้เท่านั้นเอง ฉะนั้นในนี้เขาก็บอกเลยถ้าคุณจะไปเยอรมนีในอนาคต อย่างน้อยก็เอาว่าในช่วงเดือน2เดือนแรกเนี่ยเขาคงยังไม่ได้กลับคำอะไรหรอก อย่างโดยเฉพาะเดือนมิถุนายนนี้ แต่ในอนาคตเราก็แนะนำคุณให้ double check อีกครั้งหนึ่งเงื่อนไขในการเข้าสู่เยอรมนี เพราะว่าเราเห็นว่าในหมายถึงในเว็บนี้เห็นว่า เห็นว่ารัฐบาลของเยอรมนีเนี่ยก็คือไม่แสดงความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวเห็นในการที่จะยกเลิกกฎระเบียบก็คือเหมือนกับว่าอาจจะยอมยกเลิกเพราะว่า มีคนคอยประท้วงอยู่ในนั้นเท่านั้นเอง เพราะว่ามันก็เหมือนของไทยนั่นแหละเพราะว่าเขาก็เนี่ย ตัวหัวเนี่ยเขาก็ยังระแวงยังจะแบบว่าเดี๋ยวกลัวมาระบาดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนของไทยฉะนั้นถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรพลิกผันเนี่ยก็พร้อมจะเอากฎระเบียบโควิดกลับมาได้ แล้วก็อันนี้คือบังเอิญว่ามันเป็นหน้าร้อนใช่ไหมซึ่งถ้าเราดูตัวอย่างของปีที่แล้วเนี่ย ก็หน้าร้อนของปีที่แล้วการระบาดก็จะต่ำมากอยู่แล้วเช่นเดียวกันฉะนั้นอาจจะยอมเพราะเรื่องนี้แต่ว่าพอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยการแพร่ระบาดจะมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นเขาอาจจะกลับมาเข้มงวดอีกก็เป็นไปได้ เฉพาะประเทศที่ขี้กังวลโควิดอย่างเยอรมนีแล้วก็บางประเทศที่ป่านนี้ยังไม่ยอมยกเลิกทั้งหมดนะครับแต่ประเทศที่ยกเลิกทุกอย่างไปตั้งแต่ต้นๆแล้วอย่างเช่นนอร์เวย์เดนมาร์กอะไรสวีเดนอะไรเงี้ยเชื่อว่าเขาก็จะยังไม่จิตตกถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงจริงๆแล้วก็ในเว็บนี้เขายังแนะนำว่าคือเขา เป็นเว็บที่ให้ข้อมูลกับคนอเมริกันที่จะไปเที่ยวนะเขาบอกว่า ถ้าคุณยังพอมี option อยู่เนี่ยก็แนะนำให้ไปยุโรปตะวันออกดีกว่านะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่เปิดก็คือเปิดน่ะตอนนี้คือ restriction free area เลยไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้วฉะนั้นแล้วก็ยังเช่นยุโรปใน ที่ยอดฮิตทั้งหลายอ่ะมันก็เป็น touristy area ด้วยมีนักท่องเที่ยวเยอะแถมโคตรแพงฉะนั้นก็ไปมี option จะไปยุโรปตะวันออกซึ่งยังถูกกว่าอยู่ เขาบอกเพราะว่าส่วนใหญ่เขาต้อง plan กันล่วงหน้าแล้วทำไมแล้วพอ plan ไปปุ๊บเอ้า เยอรมนีเกิดจิตตกเพิ่มกฎระเบียบขึ้นมาก็แย่เลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่จะไปเยี่ยมเยียนนั้นก็โอเคก็คือยังไงก็คุ้มอยู่แล้วเพราะไปอยู่ได้ตั้งนาน ครับก็เล่าให้ฟังออฟก็แต่ส่วนตัวลึกๆก็เชื่อว่าคงไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆก็เอาไว้ใกล้ฤดูหนาวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงหรือเผลอๆอาจจะไม่เอากฎระเบียบกลับมาอีกเลยก็ได้ ตรงนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ